เล่ห์ร้ายกลรักกามเทพตอนที่ 24 สู่ม่านฟ้ารีสอร์ท2 เดือนต่อมา ณ ม่านฟ้ารีสอร์ท ท่ามกลางธรรมชาติน้ำตกและภูเขาสีเขียวขจี รายล้อมอยู่รอบม่านฟ้ารีสอร์ท กนกจันทร์สูดอากาศบริสุทธิ์เข้ามาอย่างเต็มปอด รู้สึกภูมิใจในความสามารถของคุณหญิงกาบแก้ว ที่ท่านสามารถสร้างรีสอร์ทแห่งนี้ออกมาได้อย่างสวยงาม ม่านฟ้ารีสอร์ทอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ในอ้อมกอดของขุนเขาและบึงน้ำขนาดใหญ่ ท่านจัดบริการให้มีบ้านพักถึง3แบบ สไตล์บาหลี ลานนา และเมดิเตอร์เรเนียน พร้อมจุดบริการให้นักท่องเที่ยวและลูกค้าชาวไทยประทับใจไม่รู้ลืม แถมยังสวนอาหารกลางขุนเขา สวนพักผ่อนที่ร่มรื่นด้วยพันไม้นานาพันธุ์ สามารถจัดให้บริการให้เด็กๆอย่างสนุกสนานด้วยการสร้างสนามเด็กเล่น บ่อตกปลา บริการจัดแคมป์ไฟ พื้นที่กางเต็นท์ ห้องประชุมสัมมนา เรือนสปา ที่สำคัญท่านยังสร้างสนามกอล์ฟไว้บริการอีกด้วย จัดได้ว่ารีสอร์ทแห่งนี้ มีการจัดระบบการบริหารการจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพียงแค่มาพักม่านฟ้ารีสอร์ทก็จะได้รับบริการเกือบทุกอย่าง ไอ้กนก เสียงเรียกจากด้านหลังทำเอากนกจันทร์สะดุ้งหันกลับมามอง ก่อนจะส่งยิ้มหวาน สาวเท้าเดินเข้ามาหาเจ้าของเสียงหวานปนห้าวของเพื่อนรักอย่างดีใจ ไอ้มีนสบายดีเหรอแก ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ก็เรื่อยๆแหละแก แล้วนี่แกมากับใครวันนี้ อย่าบอกนะว่าแกมากับพี่คิงนะ มินตราเอ่ยแซวเพื่อนตัวแสบทันทีที่เห็นหน้า จะมาให้เธอแซวได้ยังไง ก็อยู่ๆคู่อริจะแต่งงานกัน หลายเดือนก่อนปานดาวก็โทรศัพท์มาบอกว่าไอ้กนกมันจะแต่งงาน เธอยังหัวเราะเลยว่าใครกันที่ชะตาขาด ดันขอไอ้กนกเพื่อนสุดซ่าของเธอแต่งงาน แต่พอรู้จากปากของปานดาวว่าคนที่แต่งงานกับเพื่อนเธอเป็นพี่ชายของสามี เธอก็หัวเราะออกมาแทบขาดใจ ใครจะไปเชื่อว่าคู่อริที่เจอหน้ากันก็เกือบจะฆ่ากันมาแต่งงานกัน ทันทีที่ปานดาวเล่ารายละเอียด เหตุผลที่มาของการแต่งงาน เล่นเอาเธอหัวเราะจนกรามค้างไปเลย มินตรากอดกนกจันแน่นเพราะคิดถึง นานแล้วเหมือนกันที่เธอไม่ได้เจอกนกจันอาจเป็นเพราะเพื่อนสุดซ่าของเธอโดนพี่ชายของสามีกักขังไว้นั่นเอง และการที่เห็นเพื่อนเธอที่นี่ แน่นอนว่าพี่ชายสามีก็ต้องมาด้วยเช่นกัน เพราะรู้ดีถึงกิตติศัพท์ความหึงหวง ขี้โมโห ตามราวีผู้ชายทุกคนที่เข้าใกล้กนกจันทร์ กนกจันตอบได้แค่นั้นแต่ก็ยังกอดเพื่อนจอมโวยวายเรื่องมากอย่างบินตราด้วยความคิดถึงเช่นกัน ที่เพื่อนเธอพูดเมื่อกี้ถูกทุกอย่างเลย เวคินมากับเธอจริงๆจะว่าไปตามติดเธอเลยต่างหากขนาดไปทำงานยังต้องลากเธอไปด้วยเลย ใจก็พยายามยอมรับในตัวเวคิน อีกใจก็ทนไม่ได้กับความขี้หึงโวยวายตามราวีผู้ชายทุกคนที่เข้าใกล้เธอ เธอไม่ชอบนิสัยแบบนี้มันเหมือนโดนคุมขังไม่ได้รับอิสรภาพ แล้วนี่พี่คิงหายไปไหนล่ะฉันยังไม่เห็นพี่คิงเลย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้าวอะไรกันพี่คิงน่ะคู่มั่นแกนะเว้ยมาบอกว่าไม่รู้ได้ไงฉันถามแกจริงๆเถอะไอ้กนก อะไรกนกจันตอบอย่างไม่ใส่ใจเพื่อนเธอก็ไม่รู้อะไรนักหนาถามโน่นถามนี่อยู่ตลอดเวลา ขาไม่ได้ติดกันนี่นาถึงจะได้อยู่ด้วยกัน24ชั่วโมง แกรักพี่คิงหรือเปล่า ถามเรื่องบ้าอะไรของแกไอ้มีน ไม่บ้านะเว้ยแกจะแต่งงานกับพี่คิงอยู่แล้วเคยบอกว่ารักพี่คิงสักคำไหม มินตราได้แต่หัวเราะกับท่าทางของเพื่อน ดูมันทำหน้าเขาสิเหมือนจะบอกให้มันไปตายเลยแค่ถามว่ารักพี่ชายสามีไหม ทำหน้ายังกับโดนบังคับให้แต่งงาน เรื่องอะไรฉันจะบอกแกความลับเว้ย กนกจันบอกอย่างอารมณ์เสียกึ่งไม่พอใจ เรื่องอะไรเธอจะบอกว่าเธอคิดยังไงกับตาแก่ขี้หึงขี้บ่นของเธอ เรื่องที่จะให้บอกว่ารักหรือไม่รักมันเป็นเรื่องของเธอและเวคินต่างหากคนอื่นไม่เกี่ยว ถ้าไม่รักฉันจะแต่งงานกับตาแก่ของฉันทำไม คุยอะไรกันอยู่น่ะดูน่าสนุกเชียว เสียงเข้มดังมาทางด้านหลังเดินตรงเข้ามายังโต๊ะที่สองสาวยืนอยู่ ส่งยิ้มหวานให้ภรรยาอย่างอ่อนหวาน สวัสดีค่ะคุณลอมเสียงหวานเอ่ยทักขึ้นอย่างสุภาพก่อนจะส่งยิ้มหวานไปให้คนด้านหลัง สวัสดีครับคุณกนกอ๋อไม่สิคุณพี่สะใภ้ต่างหากรอมอดแซวพี่สะใภ้ไม่ได้เขารู้มาตลอดว่าพี่ชายแอบหลงรักพี่สะใภ้คนนี้ของเขามาหลายปีแล้ว นับตั้งแต่เจอในงานแต่งงานเมื่อหลายปีก่อน อย่าแซวกนกแบบนั้นได้ไหมคุณลอมมันไม่ชินเลย เรียกกนกแบบเดิมแหละดีแล้ว ไม่ได้หรอกคุณเป็นพี่สะใภ้ผมนะจริงไหมพี่คิง จริงเวคินตอบสั้นๆแต่ได้ใจความ อีกไม่กี่วันก็จะถึงงานแต่งแล้วผมว่าพี่คิงพาพี่สะใภ้ไปพักก่อนดีกว่านั่งเครื่องกันมาเหนื่อยๆนั่นสิคะพี่คิงมินเห็นด้วย มินตราหันมาพูดกับพี่ชายสามีก่อนจะหันไปมองเพื่อนตัวแสบ แกไปพักผ่อนก่อนดีกว่าเดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกัน ตอนเย็นคุณแม่กับน้องรินก็คงมาถึงเหมือนกัน อ้าวคุณแม่กับน้องรินไม่อยู่หรอ ก็ออกไปแจกการ์ดงานแต่งแกนั่นแหละ เราเป็นไงบ้างที่กรุงเทพ แกแจกหมดหรือยัง เกือบหมดแล้ว เหลืออีกไม่กี่ใบแล้ว เอาไว้ค่อยคุยกันดีกว่า พี่คิงพากนกไปพักเถอะ เดี๋ยวผมกับมีนจะไปดูห้องจัดเลี้ยงคืนนี้นิดหน่อย พอดีมีอาจารย์มหาลัยมาสัมมนากัน ไม่อยากให้ผิดพลาด โอเค งั้นตามสบายเถอะ เดี๋ยวฉันกับกนกไปเอง แกกับมีนไปจัดการงานเถอะ ครับ ไปเถอะมีน รอมหันมาบอกภรรยา ก่อนจะเดินจับมือกันเดินออกไป ท่าทางกระหนุงกระหนิง เรียกรอยยิ้มจากกนกจันทร์ได้ไม่น้อย ยิ้มอะไรของเราน่ะกนก เวคินก้มลงมามองภรรยาอย่างแปลกใจ แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่น่าพอใจ พอเห็นรอยยิ้มหวานที่ประดับอยู่บนใบหน้าหวาน ก็ก้มลงมาหอมแก้มอย่างหมั่นเคี้ยว เอ๊ะ กนกจันทร์หันมามองเวคินอย่างไม่พอใจ แต่แก่บ้าหอมมาได้ยังไง เกิดใครมาเห็นเข้าได้อายเขาตาย ทำอะไร นี่มันกลางวันอยู่เลยนะ เกิดใครมาเห็นเข้าทำไง ไม่เห็นต้องทำยังไงเลย อีกไม่กี่วันเราก็จะแต่งงานกันแล้วนะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงหยอกล้อ ก่อนจะก้มลงมาหอมแก้มนวลอีกข้างอย่างขรึมอกขรึมใจ ไปเถอะ ฉันปวดเมื่อยไปหมดแล้ว นั่งเครื่องมา แถมยังต้องนั่งเข้ามารีสอร์ทอีก ปวดหัวด้วย สงสัยจะไม่สบาย กนกจันเงยใบหน้าหวานขึ้นมามองคนขี้บ่นด้วยความสงสัย สังเกตสีหน้าและอาการของคนที่บ่นว่าปวดเมื่อย ปวดหัวอย่างเป็นห่วง ยกมือบางขึ้นมาสัมผัสหน้าผาก ดูว่ามีอาการไข้หรือเปล่า อาการกังวลของภรรยาทำเอาเวคินถึงกับอมยิ้ม ใครบอกว่าภรรยาเขาไม่รู้สึกอะไรกับเขา แค่เขาบอกว่าปวดเมื่อยปวดหัวไม่สบายนิดหน่อยเอง แม่คุณถึงกับออกอาการกังวลเลยทีเดียว ถึงฉันจะไม่เคยได้ยินคำว่ารักจากเรานะกนก แต่ฉันหวังไว้ว่าสักวันหนึ่ง ฉันคงได้ยินคำว่ารักจากปากเรานะ ฉันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก ช่วงนี้ต้องรีบเคลียร์งานน่ะ เวลาพักผ่อนก็เลยน้อย เขาบอกด้วยน้ำเสียงอ่อนๆ ก้มลงมามองใบหน้าหวานที่อยู่ใกล้แค่คืบ แต่ก็เจอสายตาพิฆาตกลับมาแทน ถ้าคุณไม่คอยตามฉัน ก็คงไม่ถึงขนาดนี้หรอก ทำงานแล้วกลับบ้านพักผ่อน ไม่ใช่ตามเฝ้าฉันตลอด 24 ชั่วโมง เธอตอบว่ายังโกรธๆ แต่ก็คงทำอะไรไม่ได้ เพราะพูดไปแต่แก่บ้านี่ก็ไม่เชื่อฟังเธอเลย ตามติดยิ่งกว่าเงาอีก ก็ฉันห่วงของฉันนี่ เอาแล้วไง ประโยคเดิมๆอีกแล้ว กนกจันได้แต่ส่ายหน้ากับประโยคซ้ำๆซากๆเดิมๆแบบนี้อีกแล้วสินะ พอพอฉันไม่อยากเถียงกับคุณแล้ว ไปหายามากินซะ แล้วก็นอนจะได้หายไง หาให้ฉันกินหน่อยสิ ไปสิ ปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว กนกจันทร์ได้แต่ถอนหายใจกับความออดอ้อนของสามี เห็นแล้วก็อดสงสารเหมือนกัน ทำงานหนักแล้วยังมาคอยตามเฝ้าดูแลเธออีก ยิ่งเห็นใบหน้าคมสันดูซีดๆก็ยิ่งเป็นห่วง กนกจันทร์ไม่รู้หรอกว่าอาการเป็นห่วงเป็นใยของเธอ จะทำให้เวคินถึงกับยิ้มกว้างอย่างมีความสุข แค่นี้ก็รู้แล้วว่าภรรยาตัวน้อยๆของเขารักเขามากแค่ไหน แค่คำว่ารักมันวัดกันไม่ได้หรอกว่ารักมากแค่ไหน การกระทำนี่สิที่มันช่างชัดเจน ไม่ต้องพูดอะไรให้มันมากมาย เราจะพูดอะไรอยู่ล่ะ มาเลย ทำไมต้องให้คอยบ่นอยู่เรื่อย ฉันบอกกี่ครั้งแล้ว ไม่ต้องตามกันทุกฝีก้าวหรอก แต่คุณไม่เคยฟังเลย แล้วเป็นไง ตอนนี้กลับไม่สบาย แล้วใครที่ต้องลำบากดูแล ถ้าไม่ใช่ฉัน กนกจันทร์ดึงมือสามีให้เดินตามเธอมา ปากก็บ่น แต่ที่บ่นก็เพราะเธอเป็นห่วงนั่นเอง ไม่รู้หรอกว่ารักตาแก่บ้านนี้ตอนไหน รู้แต่ว่าเป็นห่วงอยากดูแล เวลาไม่สบายก็เป็นเธออีกนั่นแหละ ที่ต้องคอยดูแล แต่จะว่าไปไออาการไม่สบายนี่ ก็คงเกิดมาจากที่สามีเดินตามเธอนั่นเอง ขอนับเธอในความอดทน ไม่บ่นสักคำเวลาเธอไปไหน ขึ้นเขาลงห้วย สามีเธอไปได้หมด แบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไง คุณหญิงกาบแก้วยื่นการ์ดแต่งงานให้กับแม่เลี้ยงบุปผาแห่งคุ้มน่านฟ้าอย่างมีความสุข ใครจะมีความสุขได้เท่าท่านคงไม่มีอีกแล้ว ลูกชายทั้งสามต่างก็เป็นฝั่งเป็นฝากันเกือบทุกคนแล้ว อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันงานแต่งระหว่างลูกชายคนโตกับลูกสะใภ้ที่ท่านถูกใจและภูมิใจ ไม่น่าเชื่อว่าลูกชายทั้งสามของท่านจะเลือกลูกสะใภ้ที่ท่านเองก็ไม่เคยคิดว่าผู้หญิงที่ลูกชายแต่งงานจะมีบุคลิกเหมือนกันทั้งสามคนแบบนี้ สเปคก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย แต่ก็ยังดีกว่าบรรดาคู่ควงที่ผ่านมา ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ท่านก็คงรับไม่ได้เช่นกัน นับว่าปีนี้เป็นโชคสองชั้นสำหรับท่านเลยทีเดียว ลูกชายคนโตกำลังจะแต่งงาน ลูกสะใภ้คนเล็กก็กำลังจะมีหลานให้เธอ ปีนี้นับว่าเป็นปีที่ทำให้เธอมีความสุขที่สุด อย่าลืมนะคะแม่เลี้ยงต้องไปให้ได้ แน่นอนอยู่แล้วค่ะคุณหญิง ดิฉันต้องไปแน่นอนอยู่แล้ว เรารู้จักกันมานาน แม่เลี้ยงบุปผาตอบรับด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเช่นกัน ส่งยิ้มให้คุณหญิงกาบแก้วอย่างยินดี เธอก็สนิทกับครอบครัวนี้มานาน การที่ลูกๆหลานๆแต่งงานก็พลอยมีความสุขไปด้วย และขอยินดีด้วยนะคะกับหลานคนที่สองที่กำลังจะเกิดมา ขอบคุณค่ะแม่เลี้ยงดิฉันก็ดีใจอย่างที่สุด ปีนี้นับว่าเป็นโชคสองชั้นของดิฉันเลยลูกชายคนโตแต่งงานลูกสะใภ้คนเล็กก็ตั้งครรภ์ น้องรินจะมีน้องใช่ไหมคะคุณย่า น้องรินลดาเอ่ยถามคุณย่าด้วยรอยยิ้มน้อยๆใช่แล้วจ้ะน้องรินกำลังจะมีน้องแต่เป็นลูกของคุณคิมกับคุณปานไงจ๊ะแม่เลี้ยงบุปผาตอบหนูรินอย่างเอ็นดู จะว่าไปหนูรินหน้าตาเหมือนอย่างแนวรอมยังกระถอดพิมพ์เดียวกันเลยนะคะคุณหญิง นั่นสิคะเขาว่าลูกสาวหน้าเหมือนพ่อจะไม่อาภัพ คุณหญิงกาบแก้วหัวเราะออกมาอย่างเห็นด้วยกับคำพูดของแม่เลี้ยงบุปผา หนูรินดีใจไหมลูกจะมีน้องแล้ว น้องรินดีใจค่ะแต่น้องรินอยากให้แม่มีนมีน้องให้น้องรินมากกว่า พ่อรอมบอกว่าอีกไม่นานน้องรินก็จะมีน้อง น้องรินพูดในสิ่งที่เคยถามพ่อรอม คุณหญิงกาบแก้วถึงกับยิ้มในความน่ารักของน้องรินเห็นทีอีกไม่นานท่านคงจะได้หลานเพิ่มมาอีกคนอย่างแน่นอน ดิฉันต้องขอตัวกลับก่อนละค่ะยังต้องไปแจกอีกหลายแห่ง สวัสดีคุณย่าบุภาเสียสีน้องริน ท่านหันมาบอกหลานสาวก่อนจะส่งยิ้มให้แม่เลี้ยงบุภา และชื่อที่คุณหญิงให้น้องรินเรียกก็ทำเอาแม่เลี้ยงบุภาถึงกับยิ้มแก้มแทบปริ น้องรินกลับก่อนนะคะคุณย่า จ้ะแล้วอย่าลืมแวะมาเยี่ยมย่าบ้างนะหนูริน เธอก้มลงมองน้องรินด้วยความรักดึงร่างเล็กๆเข้ามากอดก้มลงหอมแก้มเล็กๆทางซ้ายและขวาก่อนจะหันมาสบตากับคุณย่าตัวจริง แล้วเจอกันในงานเลี้ยงนะคะแม่เลี้ยง ค่ะคุณหญิง ไปจากน้องรินเราไปกันได้แล้วคุณย่าบุภาจะได้พักผ่อนเสียที คุณหญิงกาบแก้วหันมาชวนหลานสาวก่อนจับมือบางลุกขึ้น สวัสดีคุณย่าก่อนสิจ๊ะเราจะกลับกันแล้ว น้องรินกลับก่อนนะคะคุณย่าน้องรินยกมือไหว้คุณย่าบุภาก่อนเดินจับมือกับคุณย่ากาบแก้วกลับบ้าน เสียงหัวเราะเล็กๆดังออกมาจากน้องรินที่เดินคุยไปกับคุณย่าก่อนที่เสียงเล็กๆนั่นจะหายไป แม่เลี้ยงบุภาจ้องมองสองย่าหลานเดินจากไปจนหลับตา อดปลื้มใจขึ้นมาไม่ได้ หลานสาวของคุณหญิงกาบแก้วน่ารักน่าเอ็นดูเมื่อไรเธอจะมีหลานกับเขาแบบนี้บ้างนะสงสัยชาตินี้ท่านคงไม่มีหวังเพราะเจ้าลูกชายไม่ยอมแต่งงานสักที นับตั้งแต่พัชราและอดิศรปรับความเข้าใจกันได้นั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ดูจะดีขึ้นเรื่อยๆสร้างความสุขให้กับคุณนาทีมิใช่น้อย ท่านหวังอยู่นานว่าเมื่อไหร่ลูกสาวของท่านจะเป็นฝั่งเป็นฝาเสียที มาวันนี้ท่านคงจะปล่อยวางเสียที ลูกสาวและว่าที่ลูกเขยก็ดูจะรักกันดี แผนการที่ท่านกับลูกชายของเพื่อนคิดกัน ถือว่าสร้างความสำเร็จได้ไม่น้อย วันนี้ก็อีกเช่นกัน ลูกสาวของท่านดูจะร่าเริงแจ่มใสกว่าทุกวัน เหตุผลน่ะหรือ ก็วันนี้ว่าที่ลูกเขยจะพาลูกสาวท่านไปเลือกแหวนแต่งงาน ถัดจากนั้นอีก4 เดือนก็จะมีงานมั่นพร้อมแต่งเลยในวันเดียวกัน ใจจริงท่านก็อยากให้มั่นเอาไว้ก่อน แต่ลูกสาวท่านให้เหตุผลว่า หวานคบกับพี่คิวมาหลายปีแล้ว แต่งกันเสียทีก็ดีเหมือนกันนะคะคุณพ่อ อีกอย่างคุณพ่อจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงหวานไงคะ ต่อไปพี่คิวก็จะดูแลหวานเอง หวานจะ30แล้วนะคะ ตอนหวานไม่อยากแต่งคุณพ่อก็จะให้แต่ง พอหวานจะแต่งคุณพ่อก็บอกให้รอไปก่อน อย่ามางอนพ่อแบบนั้นสิ พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร จะแต่งกันเลยก็ไม่มีปัญหา เอาเป็นว่าพ่อจะให้คนไปจัดเตรียมงานก็แล้วกัน ส่วนลูกกับนายคิวไปดูฤกษ์แต่งกันได้เลย ขอบคุณค่ะคุณพ่อ หวานคงรอให้งานแต่งงานกนกผ่านไปเสียก่อน อีกไม่กี่วันกนกเขาก็จะแต่งงานแล้ว อีกอย่างคุณป้าก็เชิญคุณพ่อกับคุณแทนด้วยนะคะ พ่อต้องไปอยู่แล้ว ลูกไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ว่าแต่เมื่อไหร่แฟนลูกถึงจะมารับล่ะ นี่ก็สายแล้วนะ ท่านจ้องมองลูกสาวยิ้มยิ้ม อีกครึ่งชั่วโมงคงจะมาถึงค่ะ เมื่อกี้พี่คิวโทรมาบอกแล้ว เธอบอกบิดาด้วยรอยยิ้ม ดีใจที่บิดาไม่ขัดขวางเรื่องคนรักของเธอ โดยที่เธอไม่เคยรู้เลยว่า แผนการบางอย่างที่ทำให้เธอและอดิศรคืนดีกันนั้น ก็มีส่วนมาจากบิดาเหมือนกัน แต่งงานแล้วลูกจะให้นายคิวมาช่วยงานที่บริษัทหรือเปล่า ค่ะคุณพ่อ แต่งงานแล้วหวานจะชวนพี่คิวมาช่วยงานที่บริษัท ช่วงนี้พี่คิวก็กำลังศึกษางานอยู่นะคะพ่อ อ้าวเหรอ พ่อก็กำลังจะบอกลูกอยู่เหมือนกัน ลูกแต่งงานกันเมื่อไหร่พ่อจะวางมือเสียที พ่อจะให้ลูกกับนายคิวเข้าไปบริหารงานแทนพ่อ ช่วงนี้พ่อสุขภาพเริ่มจะไม่ไหวแล้ว คุณพ่อยังแข็งแรงอยู่เลย อยู่กับหวานไปนานๆนะคะ จะไม่รออุ้มหลานก่อนหรือคะ พ่อยังอยู่กับลูกอีกนาน แต่ถ้ายังไม่ได้อุ้มหลาน พ่อก็ไม่ยอมตายหรอก อ้าวโน่นแฟนลูกมาแล้ว พัชราหันไปมองตามบิดา ก่อนจะส่งยิ้มหวานให้คนรัก วันนี้คนรักของเธอแต่งกายแปลกไปจากทุกวัน ปกติจะเห็นใส่ชุดทำงานกางเกงสแล็กสีดำเสื้อเชิ้ต แต่วันนี้กลับใส่กางเกงยีนเสื้อยืด แถมไม่ได้ใส่แว่นอีกต่างหาก ดูเก๋ไปอีกแบบ สงสัยน่าจะให้แต่งชุดแบบนี้บ่อยๆเสียแล้ว หล่อกว่าชุดเดิมเสียอีก สวัสดีครับคุณลุง เสียงเข้มเอ่ยทักทายยกมือไหว้ว่าที่พ่อตา ส่งยิ้มไปให้คนรัก ขอโทษที่มาสายนิดหน่อยนะครับ ไม่สายแล้วค่ะ เกินมา10 นาทีเอง พัชราตอบรับเสียงหวาน อย่าลืมชวนแฟนลูกไปดูฤกษ์แต่งด้วยล่ะ พ่อขึ้นไปพักเสียหน่อย ยังไงพ่อฝากน้องด้วยนะคิว ครับคุณลุง อดิศรตอบรับด้วยน้ำเสียงสุภาพ เรียกพ่อก็ได้อีกไม่นานพวกเราก็จะดองกันอยู่แล้วพ่อไปละ ครับค่ะ งั้นเราไปกันเถอะหวานวันนี้เราต้องไปดูแหวนมั่นแล้วก็ของขวัญงานแต่งของคุณคิงกับกนกด้วย โอเคค่ะงั้นเราไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะสาย ครับวันนี้หวานแต่งตัวน่ารักจัง พี่คิวของหวานก็น่ารักหล่อจนแทบจำไม่ได้เลย อดิศรหันไปมองจนว่าที่พ่อตาเดินลับขึ้นไปบันได ก่อนก้มลงมามองคนรักด้วยรอยยิ้มลุกขึ้นยืนเต็มความสูง ยื่นมือหนาจับมือบางที่ส่งมาให้แล้วลุกขึ้นเดินเคียงคู่กันออกมาจากห้องโถง จบตอนที่24